สวัสดีครับคุณแพตตี้สวัสดีนะสุ
สวัสดีค่ะ
Hello Miss ตลอด Hello. <laughs> โอเควันนี้คุณแพตตี้นะครับมา
ค่ะ
รับรถ Toyota Yaris ไม่ทราบว่ารู้จักวิสารออโต้คาร์ทางสื่อโฆษณาไหนครับ
ค่ะ ก็มีญาติแนะนำมาค่ะใช่ค่ะ
ญาติแนะนำมาเขาเคยออกจากที่นี่ไปแล้ว
ใช่ค่ะออกประจำที่นี่ค่ะ
นะครับ แล้วเป็นยังไงบ้างมาถึงที่นี่แล้วรู้สึก ประทับใจอะไรตรงไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็ก้าวแรกที่เข้ามาก็รู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็มีพนักงานต้อนรับน่ารักค่ะแล้วก็การบริการก็บริการดีค่ะแล้วก็ในเรื่องของรถที่มาดูก็รู้สึกว่าถูกใจค่ะรถสวยใช่ค่ะ
สภาพถูกใจ สวย โอเคนะแล้วก็ วันนี้ได้ข่าวว่ามาจาก ที่ไหนมาจากพัทยาเลย
พัทยา ใช่ค่ะ
แล้วคือจะรับรถกลับไปเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะวันนี้เดี๋ยวรับรถ
หมายถึงว่าซื้อสดออกรถเลยใช่ไหมครับอ๋อครับโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายอยากให้คุณแพตตี้ฝากอะไรกับลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสอง
ค่ะ
อยู่ครับ
ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถมือสองอยู่นะคะก็แนะนำที่นี่ค่ะก็เพราะว่ารถสวยนะคะแล้วก็บริการดีค่ะประทับใจทุกอย่างค่ะ
โอเคยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆร่ำรวยร่ำรวย
<laughs> ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ